ที่นี่คือปาย เมืองสุด slow life ในแม่ฮ่องสอน ที่มีที่พักตอบโจทย์คนชอบความชิล ให้มานอนพักผ่อน ฟินไปกับธรรมชาติ และนี่คือ หก ที่พักปายใกล้ถนนคนเดินและโซนนอกเมืองในราคาสบายกระเป๋า ปายวิลเลจบูติกรีสอร์ทโดดเด่นด้วยการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์และกลมกลืนไปกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว ที่นี่มีห้องพักให้เลือกถึง แปด room type ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีทั้งห้องพักที่เป็นแบบกระท่อมส่วนตัว ที่เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติ หรือจะเป็นห้องพักบนตึกที่มีวิวสระน้ำที่เป็นส่วนกลางของที่พักที่ภายในตกแต่งสไตล์ล้านนาบูติกแถมห้องเขากว้างมากๆ Canary Guesthouse ที่พักสุดชิลริมแม่น้ำปาย ที่มาพร้อมการตกแต่งสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ให้ feel เหมือนประเทศกรีซ ที่นี่มีห้องพักให้เลือกถึง สิบสาม room type ซึ่งห้องที่ขอแนะนำเลยก็คือ Deluxe River ภายในห้องเน้นใช้โทนสีขาว เทา น้ำตาล ทำให้บรรยากาศห้องพักสบายและอบอุ่นมากๆ แถมยังมีระเบียงให้ออกมานั่งรับลม จิบกาแฟไปพร้อมกับวิวของแม่น้ำปายได้อีกด้วย ปายในฝัน ที่พักสุดอบอุ่นและเงียบสงบเหมาะกับการมาพักผ่อนชาร์จพลังมากๆ ห้องพักของที่นี่จะเป็นแบบบังกะโลส่วนตัว ที่ภายในห้องพักตกแต่งเรียบๆ ดูสบายตา และยังใกล้ชิดธรรมชาติเพียงแค่กระจกกั้นเท่านั้น แถมยังมีส่วนกลางที่เป็นห้องอาหารแบบ open air ริมน้ำให้มานั่งกินข้าว จิบกาแฟปล่อยใจชิลๆไปกับบรรยากาศสุดเรียบง่าย Ai Pai Hotel ที่พักใจกลางเมืองปายที่ห่างจากถนนคนเดินเพียงแค่ ห้า นาที โดดเด่นด้วยการตกแต่งที่ผสมผสานความเป็นล้านนา และความเป็นโมเดิร์นได้อย่างลงตัวมากๆ ภายในห้องพักค่อนข้างกว้างขวาง จัดสรรพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ที่มาพร้อมระเบียง ที่เหมาะกับการมานั่งอ่านหนังสือพักผ่อนชิลๆ แถมอาหารเช้าของที่นี่ก็ยังเป็นแบบบุฟเฟ่ที่ตักกันได้แบบไม่อั้นเลย มาริปายรีสอร์ทที่พักสุดน่ารักที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่สามารถมองเห็นทั้งทุ่งนา และภูเขาได้แบบพาโนรามา ในส่วนของห้องพักก็ตกแต่งได้น่ารัก เป็นแนวกระท่อมหลังเล็กเหมือนในการ์ตูน และเขาก็ยังมีส่วนกลางที่เป็นศาลาให้นั่งพักชมวิวธรรมชาติ กระจายอยู่รอบตัวรีสอร์ทเลย บอกเลยว่าทั้งร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะกับวันพักผ่อนแบบนี้สุดๆ House of Love ที่พักบรรยากาศน่ารักท่ามกลางความเงียบสงบ และความร่มรื่นของธรรมชาติ ที่นี่มีพื้นที่ส่วนกลางแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ให้นั่งรับลมรับแสงแดดยามเช้ากันชิลๆ ส่วนตัวห้องพักเนี่ยเขาก็จะมาในสไตล์โลกเทพนิยายสุดน่ารัก ที่บอกเลยว่าสายถ่ายรูปจะต้องถูกใจแน่นอน แถมเขายังมีที่พักที่รองรับได้ตั้งแต่ สองถึงหก คนเลย ไม่ว่าจะมาเป็นคู่ มาเป็นแก๊ง หรือมาเป็นครอบครัวใหญ่ที่นี่คือตอบโจทย์สุดๆ จบไปแล้วกับ หก ที่พักปาย ใกล้ถนนคนเดิน และโซนนอกเมืองในราคาสบายกระเป๋า ใครชอบที่ไหนต้องรีบกดจองแล้วเก็บกระเป๋าไปปล่อยใจชิลๆ ใช้ชีวิต slow life กันที่ปายแม่ฮ่องสอนได้เลย และครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ tripgether กันด้วยนะคะ